บัตรซบจริงๆบ้านเมืองมันสิ้นคิดถึงขนาดให้นักร้องเรียนมืออาชีพเนี่ยนะครับมาชี้ถูกชี้ผิด เรื่องสําคัญของประเทศกันแล้วหรืออย่างไรนะครับนี่ไม่ใช่คําพูดที่ผมพูดขึ้นมาเองนะครับแต่เป็นอดีตอาจารย์ชื่อดังคนหนึ่งนะครับที่ออกมาพูดถึงนักร้องเรียนต่างๆแล้วก็บอกว่ามันบัดซบหรือไม่บ้านเมืองนั้นมันสิ้นคิดกันถึงขนาดนี้ก็คงจะพูดถึงสถานการณ์การเลือกตั้งนะครับที่ประชาชนเนี่ยนะครับลงคะแนนเสียงไปแล้วว่าจะให้ใครเนเป็นนายกรัฐมนตรีให้พรรคไหนเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่ตอนนี้ก็ถูกสกัดกั้นถูกตรวจสอบ กันอยู่และจะไปถึงฝั่งฝันได้หรือไม่กูบุญชครับแม้ว่าประชาชน14ล้านคนนะครับจะเลือกพักเข้าไกลแล้วก็อีกเป็น10-10ล้านที่เลือกพักฝ่ายประชาธิปไตยแล้วนักขณะนี้ก็จับมือการพยายามจะจัดตั้งรัฐบาลอยู่จนหลายคนถามว่าเอาแล้วแบบนี้เนี่ยจะเลือกตั้งไปเพื่ออะไรจะเลือกตั้งไปทํำไมนะครับคนที่ออกมาประกาศเรื่องนี้ก็คือคุณพนัสทัศนียนนท์นะครับ เป็นอดีตคณะบดีคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และอดีตสวด้วยนะครับเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาสด้วยเอามาโพสต์เดือดเลยคุณผู้ชมเห็นว่ามันใช่ไหมหรือไม่ใช่อย่างไรก็แลกเปลี่ยนกันนะครับคุณผู้ชมครับบ้านเมืองนี้มันสิ้นคิดกันถึงขนาดให้นักร้องเรียนอาชีพมันสิ้นคิดถึงขนาดให้นักร้องเรียนอาชีพมาเป็นคนชี้นําว่าอะไราผิดอะไราถูกกันแล้วหรือยอย่างไร บัดซบจริงๆโอ้โหกระแทกคําสุดท้ายนี่นะครับใช้คําว่าบัดซบจริงๆเลยครับคุณผู้ชมครับเสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว Easy ยุคนคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับ เรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของออหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คาว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ l ลา์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่องอินบ็ พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงร,รักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได,ด,ด,ด้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหน,ไห,นหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็ม,มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ําหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกําลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะฉนั้นกาแฟ EC Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้าตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ําส้มน้ำมะพร้าวสมไม่ทุกแบบนะครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขาเราทำงานมาหลายเดือนนะครับเขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสาคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคนดูแลสุขภาพความทรงจําสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็ไรายได,ได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทํากิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทํากิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทําแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมล้ขายไส้อัว่ววันนี้ทํากาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นนี่มันได้อะไรขึ้นมานะครับองค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ําค่าไฟค่ารถค่ารา ถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทําเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัทให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลําแข้งของตนเองนะฮะนี่ฮะ easy coffee นะครับชุดละแค่เพียง300 สามร้อาบาท1ชุดมี12บองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็อินบ็อกซ์ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับสำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับผมในวัยที่กําลังจะอายุใกล้40ปีก็ต้องบํารุงกันสักหน่อยเห็ดลิ้นจือครับ คุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้อตานการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พากินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟู ool, และเสริมสร้างเซลล์ประสาทเซลล์สมองป้องกัน,กนพากินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นทางเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสรื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคโครี่ครับ พีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียแล้วก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสรื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกัน และวิตามิน B12 นะครับบำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสือ่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบันนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือดหัวใจนะครับ ทำให้ร่างกายเี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทําข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมีโอ้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไปเสิร์ชเนี่ย เป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะฮะอย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับน้ําหนักผมก็ลงนะแต่ผมทําหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกําลังกายควบคุมอาหารเ,เลือกของที่มีประโยชน์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะค,คุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวนะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรืออินบ็อกซ์นะครับชุดละ390บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ e a s y News Easy ยุคนมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชมและจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ